สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักนะคะ ก่อนที่นางฟ้า Random of Love จะออกไปทำธุระที่ M Quartier นะคะ นางฟ้าจะทำ topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน เผื่อว่าวันนี้นางฟ้าเกเรกลับดึกนะคะ คุณผู้ฟัง คู่แท้ตัวจริงของคุณ คู่แท้ตัวจริงเสียงจริงของคุณคือใครให้ไพ่บอกทีค่ะ เนื่องจากเมื่อคืนนางฟ้าฝันถึงพญานาคมา เดี๋ยวจัดคลิปเกี่ยวกับคู่แท้ให้คุณผู้ฟังเลย หากแม้ว่าตรงกับใครก็ขอให้เจอคนแบบที่ไพ่ออกมา 10 ใบนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคู่แท้ตัวจริงของคุณผู้ฟังของอีล่านางฟ้า Random of Love คือใคร เขารอคุณอยู่ตรงไหนที่ใดของมุมโลกนะคะ ดูนะ ดูซิ ดูซิ ขอสับไพ่สักครู่นะคะ พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มารักกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล พรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาไกลกับเธอ ชอบเพลงนี้จังเลยของโยคีเพย์บอย เฉลยค่ะเป็นเนื้อคู่ ร้องได้แค่นี้แหละ <laughs> คุณผู้ฟังก็แบบเอาสิร้องให้จบสักเพลงสิลูก ร้องจบเดี๋ยวให้ค่าขนมคนละ10 บาท มา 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 คู่แท้พรหมลิขิต soulmate ตัวจริงเสียงจริงของคุณคือใคร เกิดหรือยัง ชาตินี้หรือชาติไหนนะ ชาตินี้หรือเปล่า แอบซ่อนอยู่มุมไหนส่วนใดไหนของโลก เรามาดูกันนะคะคุณผู้ฟัง ใจร่มๆในการฟังนะคะ 2 ใบแรกนะคะ ดูซิเขาจะเป็นใคร คุณได้เจอเขาหรือยังนะ พรหมลิขิต คู่แท้ตัวจริงของคนที่เข้ามาฟัง topic นี้ Timeless นี้ random นี้คือใครดูซิ oh my god คุณผู้ฟัง คนที่เคยผ่านความระทมผ่านมาแล้วทุกอิริยาบถของความเจ็บปวดของความรัก คนคนนี้นะคะมีเลข 2 แล้วก็เลข 3 อาจจะเกิดวันที่ 23 ได้ แล้วก็อาจจะเกิดเดือนกุมภาพันธ์ ธาตุลมเมถุนตุลกุม หรืออาจจะเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีมีนได้นะคะ คนคนนี้ผ่านมาทุกสถานการณ์ความรัก เคยไปอยู่ในรักสามเศร้าก็แล้ว เคยแบบโดนแบบคนของเขาโดนเข้ามาในรักสามเศร้าก็แล้ว เจ็บปวดมาทุกขั้นตอน ตอนนี้คลีนตัวเองแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วชีวิตกับความรัก สลับพลังงานกันได้อาจจะเป็นตัวคุณผู้ฟังได้นะคะ ค่ะ คนที่จะเข้ามามอบความรักเป็นคู่แท้ให้คุณคือคนเกิดราศีกุม ราศีมีน เขาเฝ้ารอความรักครั้งใหม่ เฝ้ารอพลังงานความสุขจากใครบางคนและคนคนนั้นเขาเล็งอยู่ ใช่คุณผู้ฟังไหมนะ น่าจะใช่แหละ เพราะว่าไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้มีผู้ชายราศีกุม แล้วก็หรือจะเป็นผู้หญิงก็ได้ราศีกุมกับราศีมีนกำลังเล็งคันศร เล็งลูกศรอาบความรักใส่คุณผู้ฟังอยู่นะคะ เขาอาจจะเกิดวันศุกร์ วันอังคาร วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพฤหัสได้นะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณผู้ฟังนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยหย่าร้าง อาจจะเคยจบความสัมพันธ์มา แต่ตอนนี้ใจเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก แต่ใจเขากำลังโฟกัสกับใครคนหนึ่งที่เขารู้สึกพิเศษนะคะ เรามาดูต่อไปเด้อ Soulmate ตัวจริงเสียงจริงของคุณผู้ฟังคือใครนะ ให้ไพ่บอกทีนะคะ คู่แท้ตัวจริงเสียงจริงที่จะมาพิชิตหัวใจคุณผู้ฟังของนางฟ้าคือใครคะไหนดูซิดูซิ เป็นคนที่ปล่อยวางตื่นรู้อยู่เป็นและเป็นคนที่เลือกเก่งมากเขาอาจจะเกิดราศีสิงห์ราศีเมษได้มีเลข8เลข4คู่ soulmate ตัวจริงเสียงจริงของคุณนะคะต้องมีเลข8เลข4ค่ะเป็นคนที่แบบตอนนี้นะคะปล่อยวางกับทุกสิ่งอย่างพร้อมที่จะเดินหน้าตามหารักตามหาฝันเพื่อแบบความสุขมันอยู่ตรงนี้ที่ผ่านมาปล่อยหมดแล้วเขาทิ้งทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นความเจ็บปวดทิ้งทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นความทุกข์ toxic พร้อมที่จะเดินทางไปหาฝันฝันของเขาอาจจะเป็นคุณผู้ฟังก็ได้และคนคนนี้นะคะบุคลิกของเขาเป็นคนที่เรื่องเยอะเลือกเยอะอีโก้สูงและเป็นคนที่เลือกแต่สิ่งดีๆเท่านั้นเข้ามาในชีวิตคนคนนี้นะคะอาจจะมีตัวเลือกมากมายมี choice มากมายแต่เขายังไม่ถูกใจเลยเหมือนเขากำลังเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งที่เขาอยากเจอตอนนี้นะคะเลข4ออกมา4ถ้วยคนที่เขามาดิวในความสัมพันธ์มาแบบมาเป็น choice ให้เขาเลือกอาจจะมากเกิน2คนไปถึง4คนด้วยซ้ำคนคนนี้น่าจะฮอตมากหน้าที่การงานของเขานะคะเขาน่าจะเป็นคนที่ fight เก่งทำงานเก่งแล้วก็มีสมบัติมีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อมนะคะแต่สิ่งที่เขารอคอยตอนนี้คือใครสักคนหนึ่งนะที่จะเข้ามาให้เขารู้สึกใจฟูเยียวยาหัวใจดามหัวใจเขาแบบบาดแผลที่เกิดขึ้นกับเขาในอดีตมันช่างเจ็บปวดเหลือเกินมันทำให้เขารู้สึกว่าความรักทำไมมันถึงได้น่าเบื่อขนาดนี้คนคนนี้จะเป็นคนพูดน้อยลักษณะบุคลิกนิสัยเขาเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยพูดแต่ทำงานเก่งมากไฟเก่งมากแล้วก็อดทนเก่งมากนะคะความคิดของเขาคุณอาจจะอ่านไม่ออกเขาอาจจะแบบยิ้มให้คุณแต่ในใจเขาอาจจะแบบดูคุณอยู่ว่าแบบสมมุติว่าแบบ มองคุณในโลกโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ฟังมองว่าสมมุติว่าคุณโพสต์แบบไปกินข้าวไปทำอะไร activity อะไรเงี้ยเขาอาจจะส่งสติกเกอร์กดไลค์ทักทายคุณปกติแบบ เป็นยังไงบ้างอร่อยไหมนู่นนี่นั่นแต่ในใจก็แบบไปกับใครนะใครนะคือคนพิเศษที่ถ่ายรูปให้เธอนั่งข้างเธอคนคนนี้เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะแต่เป็นคนใจดีและบุคลิกของเขาเป็นคนที่แบบว่ามีหน้าตา body ที่เป็นสเปคของคุณผู้ฟังด้วยนะด้วยนะคะหากแม้ว่าเป็นผู้หญิงเขาจะเป็นตัวสูงผิวขาวผมยาวตาหวานแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความทะมัดทะแมงในตัวตนของเขาหากแม้ว่าเป็นผู้ชายก็เป็นคนที่แบบ ดุดันบึกบึนแล้วก็เงียบนิ่งแล้วก็เป็นคนที่แบบนิสัยหุ่นหมีค่ะผู้ชายตัวหมีอะเหมือนหมีแพนด้าหมีกิฟลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวใหญ่น่ากอดนะนี่บุคลิกของ soulmate เนื้อคู่ของคุณที่จะได้เจอที่สำคัญ เขาเฝ้ารอคนหนึ่งคนที่จะเป็นสเปคเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขารออะไรนะเขารออะไรหรือว่าเขาเจ็บปวดมามากจนเขาไม่อยากมีความรักอีกแล้วทำไมเขาถึงได้เจ็บปวด3ดาบอะไรขนาดนี้นะคะคุณผู้ฟัง3ดาบ2ดาบนี่ก็คือแบบว่าทิ่มเขาโดนทิ่มแล้วทิ่มอีกนะคะ ขออีก2ใบนะคะคู่แท้ตัวจริงเสียงจริงของคุณผู้ฟังคือใครบอกไปแล้วนะคะมีเลข8เลข4เลข2เลข3นะคะ8 4 2 3มกรากุมภาสิงหาเมษานะมกรากุมภาสิงหาเมษาคือเดือนที่คุณกับเขาจะได้เจอกันนะคะเป็นคู่ soulmate นะคะดูซิ คู่แท้ตัวจริงเสียงจริงของคุณผู้ฟังที่รักของนางฟ้าคือใครคู่ soulmate คู่พรหมลิขิตที่สวรรค์จัดให้แบบเป็นลูกศรอาบความรักไม่ใช่เป็นลูกศรอาบยาพิษนะคะมาดูว่าเขาคือใครนะ Oh my god Oh my god ออกมาชื่นใจเขาอาจจะเกิดวันที่28ได้มีเลข2เลข8เขาอาจจะเกิดวันที่28แล้วก็เป็นชาวราศีเมษราศีสิงห์ ราศีมีนแล้วก็ราศีกุมได้นะคะมีเลข2เลข8เขาเป็นคนที่แอบรักแอบเสน่หาเจอคุณปุ๊บตั้งแต่ครั้งแรกก็แบบได้พบสบตามาเจอหน้าเธอเขาเจอคุณปุ๊บนะคะไม่ว่าจะโลกโซเชียลหรือว่าโลกแห่งชีวิตจริงอะ เขาอยากจะเดินทางมาหาเธอคนคนนี้เขาอยากเจอคุณเจอเธอคือคนที่แบบเขาคิดว่าอุ๊ยเนี่ยมันยังมีอีกเหรอที่ผ่านมาเขาเจ็บปวดมาเยอะแล้วนะแต่พอได้เจอปุ๊บอะก็เหมือนตกหลุมรักเลยแบบ ชอบตั้งแต่เห็นรูปพอคุณกับเขาได้เจอกันได้พูดคุยผ่านวิดีโอคอลหากแม้ว่าเจอกันทางไกลนะคะผ่านวิดีโอคอลเสียงของคุณน่ะเขาจะจำได้แล้วแบบจะหลงมากคนคนนี้นะคะคือจะจู่โจมจีบคุณไวมากบางคนนะคะเขาอาจจะบอกคุณว่ารู้ไหมว่าก่อนที่จะมาเจอหนูอะพี่ฝันถึงหนูหลายรอบมากเลยนะฝันว่าเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ดู Two of Cups ออกมา soulmate ชัดๆอะคุณผู้ฟังที่จะมาจับมือคุณน่ะเกิดวันที่28ได้เกิดวันที่8วันที่2ได้นะคะ เขาเป็นคนมี passion ในการทำงานเลข8 Infinity คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือหากแม้ว่าไม่เป็นเจ้าของธุรกิจทำงานในองค์กรก็จะเป็นตัวท็อปขององค์กรเป็นแบบหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าแผนกใดๆก็แล้วแต่คือเป็นที่รู้จักในสังคมของเขาอะค่ะแต่เขาด้วยความที่เป็นคนเก็บเงียบลึกลับแล้วก็ไม่ค่อยพูดเขาอาจจะเก็บคุณไว้ในห้วงลึกของหัวใจ เก็บคุณไว้ว่าแบบ แบบไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้คุณใครยุ่งกับคุณหวงแหน แต่แบบรักคุณมากเหลือเกิน ความเสน่หาความรักที่เขามีให้คุณมันเก็บไว้ไม่อยู่ เจอคุณนะคะ เขาอยากจะชวนคุณไปกินข้าว อยากจะชวนคุณไปช้อปปิ้ง ทำนู่นทำนี่ให้คุณ คนคนนี้เป็นคนที่เก็บเงินเก่ง วางแผนชีวิตเก่ง หากแม้ว่าคุณผู้ฟังได้เจอแล้วอะ ถ้าเป็นสเปคนะคุณผู้ฟังใส่เลยค่ะ ใส่ไม่ยั้งเลยนางฟ้าเชียร์ <laughs> ใส่หมายความว่าใส่ความน่ารัก ใส่เสน่ห์ ใส่แบบว่า เมตตามหานิยมให้เขาได้รักได้หลงนะ ไม่ใช่แบบใส่กระโดดขึ้นขย่มกันหยุมหัวแบบนั้นไม่ได้ ต้องแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปโอเคไหม <laughs> คุณผู้ฟังต้องแบบใจร่มๆนะคะ ถึงรู้ว่าคุณผู้ฟังก็อาจจะแบบโอ๊ย spark จังเลยนางฟ้า ทำไมมันถึงได้คลิกขนาดนี้ มีผีเสื้อมาวิ่งมามวนอยู่ในท้องเรา บางคนก็แบบมันไม่ใช่ผีเสื้อแล้วนางฟ้ามันเป็นนกแล้วนกตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย คุณผู้ฟังอดใจร้อนเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนค่อยๆดู แต่คนคนนี้เขาใจร้อนมาก ในหัวเขาตอนนี้คิดสละตะอยากทำให้คุณมีความสุขถ้าได้เจอกันนะ เขาอยากพาคุณไปเที่ยวทะเล ไปทานข้าว ไปกินนั่นกินนี่ ทำ activity คือแบบพร้อมจ่าย พร้อมเปย์ พร้อมให้คุณมีความสุขอะ คนคนนี้มองคุณเป็นความสุข แล้วก็มองว่าแบบคุณคงไม่ทำให้เขาเจ็บปวดอีกแล้ว ที่ผ่านมาไม่ว่าเขาเจ็บปวดเรื่องอะไรมา เขาปล่อย เขาจบ เขาไม่มีอะไรที่แบบเขา clean สะอาดมาก คนเก่าไม่มีสิทธิ์กลับมาในชีวิตเขาอีกแล้ว คนคนนี้เป็นคนรักคนยาก เกลียดคน รักคนยาก แล้วก็เกลียด ถ้าเกลียดใครคือเกลียดจริงนะคะ ตอนนี้อดีตที่เขาจบก็คือไม่มี ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการคืออยากเดินทางมาหา อยากให้คุณรู้ว่าเขารัก พิศวาสคุณเหลือเกินนะคะ คนคนนี้หากแม้ว่าเจอกับคุณนะคะ นางฟ้ามองว่าอาจจะเจอกันในที่โล่งแจ้งนะคะ ไม่ใช่เจอในที่ลับมุมอับ <laughs> ไม่ใช่แบบว่าสวนกันตรงปั๊มน้ำ ห้องน้ำปั๊มน้ำมันไม่ใช่ อาจจะเจอกันแบบว่า ที่โล่งแจ้ง สวนสาธารณะ ห้างสรรพสินค้า สนามบิน หรือว่าทุ่งนาก็ได้ แบบเดินจูงวัวไปเลี้ยงกัน แล้วปะกันแถมคนละหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ป๊ะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคุณผู้ฟัง นางฟ้าต้องอ่านไพ่หลายๆโมเมนต์ เพราะว่าคุณผู้ฟังของนางฟ้ามีทั้ง Luxury แล้วก็บางคนก็เลี้ยงวัวเกี่ยวข้าวนะคะ สรุปก็คือทุกคนน่ารักนางฟ้ารักทุกคนอยากให้มี soulmate ดีๆ คู่ชีวิตที่ดีทุกคนค่ะ คนคนนี้นะคะมันมีเลข 8 ซ้ำออกมา 8 Infinity คุณผู้ฟัง 8 2 16 เขาอาจจะเกิดวันที่ 16 ก็ได้ คนที่จะมาเป็นคู่ soulmate คู่ชีวิตคุณนะคะ เลข 1 เลข 6 ได้ เขาเจอคุณนะแวบแรกเลยคือแบบ คนนี้แหละใช่ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก อะไรไม่ได้พักไว้ก่อน แต่คุณน่ะต้องได้ คือแบบสมมุติว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยส่องโซเชียล ไม่เคยแบบเล่น Facebook IG TikTok ใดๆ เพราะเขาทำงานเยอะไงคุณผู้ฟังงานเขาเยอะ passion ในชีวิตเขาเยอะใช่ไหมคะ พอมาเจอคุณน่ะ โอ๊ย อยากส่องทุกวันเลย save รูปก็แล้ว อะไรก็แล้ว ไม่อิ่มสักที แบบเมื่อไหร่คุณจะโพสต์อีก อยากได้รูปอีก อยากได้รูปอีก คือคนคนนี้หลงคุณขนาดที่ว่าสามารถที่จะเข้าแบบโซเชียลบ่อยๆ เพื่อไปดูรูปคุณ ดูไลฟ์สไตล์ ดู activity แล้วก็เก็บรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับคุณเลย คนที่จะมาเป็น soulmate คุณนะคะ เก็บว่าคุณชอบกินอะไร สมมติคุณชอบเหมือนนางฟ้าแบบปากเป็ดทอด ปากเป็ดทอด ปลาทูทอดเลย เขาจะดูว่า อุ๊ย ปลาทูทอดที่ไหนอร่อยนะ ต้องเป็นปลาทูนึ่งแม่กลองสิ แบบอยากจะพาคุณไปกินปลาทูนึ่งแม่กลอง ไปล่องเรืออัมพวา ใดๆเหล่านั้นเลยนะ คนคนนี้เป็นคนโรแมนติกมาก จะคิดแทนคุณเสมอ สมมติว่าคุณชอบกินแบบ ผลไม้แบบทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบคิดว่า อุ๊ย ทุเรียนมันต้องหมอนทอง มันต้องไประยองไปจันทร์ดูซิ แล้วมีรีสอร์ทไหนที่แบบเหมาะกับหนู เดี๋ยวป๋าจองเผื่อเลย <laughs> คือคนในเนี้ยคิดแบบว่าอยากจะแบบว่านะ featuring กับคุณด้วยอ่ะ เขาเป็นคนที่แบบ need you มาก ไม่ใช่แค่ทาง ภาษากาย ภาษาใจนะคะ แต่ความต้องการความผูกพันที่มันมีเหมือนแบบว่าคุณกับเขานะคะ เป็นแบบคู่รักกันมาตั้งแต่ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติอะ คนคนนี้เลข2เลข8อะ เหมือนแบบคุณกับเขาผูกพันกันจับมือกันสัญญากันแบบตั้งแต่อดีตชาติว่าแบบ เออ เราจะตามรักตามเสน่หาตามแบบว่าผูกพันกับเธอตามเป็นคู่ชีวิตตาม support ดูแลเธอแบบนี้ตลอดไปนะ คำสัญญาในวันนั้นนะคะ มันแบบกลับมาเป็นในวันนี้ คุณกับเขาเวลาที่ได้เจอกันแบบมองตากัน คุณจะรู้สึกแบบว่าอบอุ่นเหลือเกิน ชื่นใจเหลือเกิน ทั้งๆที่ผ่านมาคนในชีวิตคนในอดีตอยู่กันมาตั้งหลายปี ยังไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ได้เลย นี่คือความผูกพันทางจิตวิญญาณที่คุณสองคนกลับมาจับมือกันเป็น Two of Cups เป็นที่รัก เป็น soulmate เป็นคู่แท้ ต่อกันนะคะคุณผู้ฟัง 6 ใบแล้วนะ คุณผู้ฟังอยากเจอแบบนี้ใช่ไหมล่ะ คนที่แบบว่าเจอปุ๊บแล้วแบบ โอ๊ย ใจละทวยแบบมีนกมีผีเสื้อมี ตัวอะไรอยู่มวนอยู่ในท้องก็ไม่รู้ การที่เราได้เจอใครแล้วใจเราเต้นนะคะ คุณผู้ฟังหัวใจเราเต้นไม่เป็นจังหวะ แล้วมันจะรู้สึกร้อนๆวูบๆ แล้วแบบอยู่ใกล้เขาก็เขิน เขินแบบประมาณว่าหัวพลิกเลยอะ <laughs> เขินแบบคอพลิกว่า โอ๊ย ทำไมมันเขินได้ขนาดเนี้ย นั่นน่ะคือคู่แท้ soulmate ความตื่นเต้นความดึงดูดมันจะแปลกไม่เหมือนคนอื่น สมมุติว่าคุณมีผู้ฟังมีเพื่อนผู้ชายแบบหลายๆคนคุยกัน คุณผู้ฟังก็จะแบบไม่ได้รู้สึกอะ ต่อให้เพื่อนหล่อเพื่อนรวยแค่ไหน คุณผู้ฟังก็เอ้ยเฉยๆว่ะ แต่กับคนเนี้ยที่คุณจะได้เจอใจคุณมันจะเต้นตึกตักตึกตักแบบว่าภาวะพะวงแบบกลัวเขาจะไม่ชอบในสิ่งที่คุณเป็น แบบคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี ทำนั่นทำนี่เพื่อเขานะคะ นี่คือสิ่งที่ แบบคุณ manifest หรือเขา manifest มาแล้วว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ คุณผู้ฟัง 6ใบแล้วเด้อ ขออีก2ใบเด้อ soulmate คู่แท้ตัวจริงเสียงจริงของคุณที่จะได้เจอที่จะมาครอบครองทั้งดวง ทั้งหัวใจและร่างกายของคุณคือใครให้ไพ่บอกทีนะคะ เห็นไหมความมั่นคงเลข2แล้วก็ Nine of Pentacles 29 อาจจะมีเกิดวันที่ 29 ได้นะคะ อาจจะเกิดเดือนกันยาได้แล้วก็เดือนกุมภาซ้ำนะคะ คนคนนี้นะคะ แวบแรกที่เขาเห็นคุณเนี่ยเขาจะมองแล้ว อุ๊ย เรามีหนี้เท่าไหร่ เราจะต้องเคลียร์อะไรบ้าง ถ้าจะจีบคุณเขาจะต้อง clean ตัวเองนอกจาก clean เรื่องคนเก่าๆ แล้วเขายังต้อง clean หนี้สิน เพราะเขารู้ว่าคุณน่ะคือเป็นเลข9อ่ะ เป็นความสุขอ่ะ เป็นผู้หญิงที่เขาอยากจะได้ เป็นผู้ชายที่เขาอยากจะฝากชีวิตไว้ ความมั่นคงออกมา2ไม้นะคะ การรอคอย การแบบรอรากฐานมั่นคงของชีวิต รอได้ รอเท่าไหนก็ได้ เขาอาจจะบอกคุณว่าเนี่ย รอมานานมาก ไม่เคยรู้สึกกับใครเลย พอมาเจอคุณนะ เห็นความน่ารัก ความแบบว่า friendly ดูแบบเป็นกันเอง ดูจิตใจดี ดูใช่ ดูคลิก ดูผีเสื้อวิ่งในท้องเนี่ย คือเขาอยากจะบอกว่าทุกสิ่งอย่างที่เขามี เขาอยากมอบให้คุณหมดเลยค่ะ คุณคือคนคนเดียวที่เขารอนะคะ คุณผู้ฟัง นางฟ้าไม่รู้ว่าตอนนี้คุณได้เจอหรือยัง คนคนนี้อาจจะเกิดปีที่แบบว่า เป็นอายุเขาอาจจะมากกว่าคุณผู้ฟังตั้งแต่ 2-9 ปีนะคะ ส่วนมากจะไม่ใช่อายุน้อยกว่า จะเป็นอายุมากกว่า เพราะเขาอยากจะดูแล support แล้วก็ อยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณนะคะ หากแม้ว่าคุณผู้ฟังคิดไว้ในใจแล้ว นางฟ้าก็คนนี้แหละที่คบอยู่ปัจจุบันที่นางฟ้าพูดมา นางฟ้าก็ดีใจด้วย นางฟ้าก็ยินดีกับคุณด้วยถ้าหากว่าคุณได้เจอแล้ว แต่อันนี้หากแม้ว่าคนโสดมาฟังเขาก็จะได้เจอแบบลักษณะแบบที่นางฟ้าบอกไปนะคะ คุณผู้ฟัง 8 ใบแล้วนะ พออ่านพลังงานฟินๆแบบนี้เวลาก็เดินเร็วๆ มาค่ะ ขอ2ใบสุดท้ายนะคะ คู่แท้ soulmate ตัวจริงของคุณผู้ฟังคือใคร ตัวจริงเสียงจริง มาแบบว่าพุ่งทะยานมาแบบล้อฟรีคือใครนะ เรามาดูกันซิ ใบแรกนะคะ ใบที่2นะคะ คู่แท้คู่ชีวิต soulmate ที่คุณจะได้เจอหลังจากนี้หรือคุณได้เจอแล้วคู่ตัวจริงเสียงจริงของคุณที่มาตามไพ่ Two of Cups Love Love สุดที่รักรักมากมายคือใครนะคะ 2ใบสุดท้ายนะคะคุณผู้ฟัง เลข7เลข8อาจจะเกิดในราศีสิงห์ได้ ราศีกรกฎได้ สิงห์กับกรกฎคาบกันได้ สิงห์กรกฎคาบกันก็คือ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาได้นะคะ ตัวคุณกับเขานะคะ อาจจะแบบว่าเป็นคนที่จิตใจดี ชอบไปเที่ยวตามธรรมชาติ ชอบเข้าวัดทำบุญ ชอบแบบว่าบริจาคนั่นนี่ คนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่มีอีโก้ มี2บุคลิก แล้วก็เป็นคนที่ชอบคนยาก และถ้าเขาได้ชอบคุณแล้ว คุณจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา บางคนนะคะอยู่กับเขามาทั้งชีวิตอะยังไม่เคยรู้เลยว่าเขามีมุมน่ารักมุมสวีทมุมแบบว่าอยากนัวเนียมุมแบบว่าอยากให้คุณกระโดดหยุมหัวเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ยอมคุณคนเดียวยอมให้คุณเรียกว่าแบบ ลูกนกลูกแมว อะไรแบบ เรียกกันแบบน่ารักน่ารักแบบแฟนเรียกกันอะหมูอ้วน อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งที่คุณอาจจะแบบงงว่าแบบอุ๊ย ดูเธอก็ดูมีบารมีดูแบบว่ามีหน้าที่การงานดีแต่ทำไมเธอถึงมามีโมเมนต์น่ารักโรแมนติกใช่คนคนนี้จะจัดเต็มความเป็นเด็กความโรแมนติกทุกสิ่งอย่างที่เขาคิดว่าเขาไม่เคยทำกับคนเก่าในอดีตที่เคยฝากบาดแผลไว้ให้เขาอะเขาจะจัดกับคุณหมดเลยแบบหากแม้นว่าสมมุติว่าคุณได้แบบว่าคลิกกันครั้งแรกนะคะแบบจูบกันครั้งแรกเขาจะทำให้คุณรู้ว่าจูบของเขาเนี่ยหวานที่สุดไปถึงดวงดาวเลยแบบนั้นเลยนะคะแล้วเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยเรารอเธออยู่ตรงเนี้ยการรอคอยที่งดงามอะแบบเวลาที่คุณกับเขาอยู่ในอ้อมอกอ้อมกอดของกันและกันคุณจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยผีเสื้ออยากจะออกมาบินข้างนอกไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย <laughs> คุณกับเขาจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะและเขานะคะจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้ว่าเขาจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณผู้ฟังจะเป็นคนเดียวที่แบบไม่ยึดติดกับอดีตของคุณผู้ฟังไม่ว่าคุณผู้ฟังจะผ่านอะไรมาความทุกข์ใจทุกข์ระทมผ่าน เรื่องราวใดๆมาเขาจะปลดล็อกให้คุณปลดล็อกทั้งความสุขปลดล็อกทั้งร่างกายปลดล็อกทั้งความรู้สึกที่คุณอัดอั้นตันใจมานานนี่คือคู่ชีวิตคู่ soulmate ที่คุณจะได้เจอนะคะคุณผู้ฟังมีราศีสิงห์ราศีกุมราศีกรกฎราศีเมษราศีกันนะคะออกมานะคะ แล้วก็มีราศีมีนด้วยใช่ คู่ชีวิตคู่ soulmate ที่คุณจะได้เจอนะคะมีนสิงห์กุม กัน เมษกรกฎ โอ้ my god คือคุณผู้ฟังจะได้แบบว่าตื่นตาตื่นใจเร้าใจแล้วก็แบบมีผีเสื้อวิ่งอยู่ในท้องตลอดเวลาเพราะว่าถ้าได้เจอคนคนนี้นะคะคุณผู้ฟังนี่คือ topic ดีๆคลิปดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังและหากแม้นว่าตรงกับใครก็ขอให้ใจฟูแบบว่าไปอยู่ในอ้อมอกของคนคนนั้นนะคะรักทุกคนนะคะ คลิปธาตุน้ำต้องลบเพราะว่ามันมีรูปแบบที่แบบว่าไม่ผ่าน AI มองแล้วไม่ผ่านนะคะขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ไม่ทำซ้ำแล้วนะคะพลังงานหมดแล้วโอเคบ๊ายบายนะคะ